มาออกแล้วโปรซ่ามีเด็กตกมาโปรซ่ามีเด็กตกมา ขณะนี้ เบนแลนเป็นตัวนำคู่กับสวีเดนขอนแก่นเจ้าสปายเป็นตัวที่สามถัดไปเป็นคุณขอมาไซโก ที่ โค้งป้ายสามขณะนี้ สวีเดนขอนแก่นเป็นตัวนำคู่กับเบิร์ดแลนด์ เจ้าสปายเป็นตัวที่สาม ที่โค้งป้ายสู้ชายเดินขณะนี้สวีเดนขอนแก่นเป็นตัวนำคู่กับเจ้าสปายเบิร์ดแลนด์เป็นตัวที่สาม ขณะนี้ สวีเดนขอนแก่นเป็นตัวนำคู่กับเจ้าโปรซ่าไม่ได้ตกมาโปรซ่ามีเด็กตกมา ขณะนี้ สวีเดนขอนแก่นเป็นตัวนำคุณขอมาเป็นตัวที่สอง ผลการแข่งในเที่ยวที่ห้า สวีเดนขอนแก่นหมายเลขสี่ชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีเจ็ดจุดหกแปดวินาที คุณขอมาหมายเลขหนึ่งกชนะที่สองเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีแปดจุดหนึ่งเก้าวินาที ไซโก้หมายเลขสองกชนะที่สามเวลาวิ่งหนึ่งนาทีแปดจุดหกหนึ่งวินาที เมืองภูมิหมายเลขสามกชนะที่สี่เวลาวิ่งหนึ่งนาทีเก้าจุดศูนย์หกวินาที